สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมสวนแคคตัสนะครับ เป็นสวนของพี่ชายสวนแคคตัสนี้นะครับก็เป็นของคุณพี่หนูริงนะครับ หรือคุณครูหนูริงนะครับ นี่นะครับแคคตัสที่นี่นะครับก็คือสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ แล้วก็สีสันนี้งดงามมากเลยนะครับ ราคาแคคตัสที่นี่นะครับ เพื่อนๆมีตั้งแต่ราคา หลักร้อยจนถึงหลักแสนเลยนะครับผมเห็นแบบนี้นี่นะครับ ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขายได้ทุกอย่างแล้วก็ราคานี้ก็คือ เหมือนที่บอกไปนะครับ หลักร้อยถึงหลักแสน นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆตัวนี้เห็นไหมครับผมผมก็ไม่รู้นะครับว่าชื่อเขาชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นแบบ Pink Diamond เป็น อ่าอะไรแอสโตสหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับเยอะแยะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับแคคตัสเท่าไหร่นะครับ ผมจะเรียกโดยรวมก็คือแคคตัสนะครับ บางอันก็เป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ผมนี่สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างอะไรให้เราได้อย่างดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆคลิปนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คนแบบอยากจะสร้างอาชีพหรืออยากจะอะไรนะครับ ใครที่อยากจะอุดหนุนหรืออยากจะ หาอาชีพทำนะครับ ก็อุดหนุนได้ที่ Facebook ของ คุณครูปัญญาตามประหัตนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็พอดีมาเยี่ยมมาเล่นกับพี่เขานะครับ ก็เลยขออนุญาตพี่เขานะครับ ถ่ายคลิปลง ช่อง YouTube นะครับ นี่นะครับ เป็นอาชีพ เล็กๆ อีกอาชีพหนึ่งนะครับ แต่เป็นอาชีพที่ ขายทุกวันได้เงินทุกวันนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ งดงามมากจริงๆนะครับผม นี่นะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ราคา ร้อยสองร้อยนะครับ โอ้โห บางต้นนี้เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ นี่นะครับ Pink Diamond ซึ่งสวยมาก นะครับ ราคาเล็กๆ หัวขนาดนี้นะครับ สองสามพันเลยนะครับ เพื่อนๆ ดูสิครับผม งดงามจริงๆนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ ส่วนของพี่เขานะครับ ส่วนเล็กๆ แต่ว่า คุณภาพมากแล้วก็ สุดยอดจริงๆนะครับ มีต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็มีเมล็ดขายนะครับ เมล็ดของเขานะครับ เพื่อนๆคนไหนก็สามารถซื้อเมล็ดไปเพาะก็ได้นะครับ สั่งเมล็ดพี่เขาได้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ นี่จะเป็น Pink Diamond นะครับ หัวเล็กๆตุ่มๆนี่นะครับ ก็ ราคาก็สี่ห้าร้อยนะครับผม แต่หัวใหญ่ๆเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ราคาหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการปลูกแคคตัสหรือชอบ ชอบอะไรนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวมาชมได้เลยนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวมาชมได้นะครับ นี่นะครับเป็นการเพาะเล็กๆนะครับ ซึ่งสวยงามมากกำลังเพาะนี่นะครับเพาะเมล็ดนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาเดือนสองเดือนนะครับ เพื่อนๆเป็นราคา โอ้โหถ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยไปขายเนี่ยครับได้เงินเยอะนะครับ นี่นะครับ หัวขนาดนี้นะครับเพื่อนๆหัวละ สี่สิบห้าสิบเลยนะครับผม ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ